จริงๆแล้วทั้งประชาปวีนาและเป้าประสงค์ สมัยเป็นเด็กใหม่ก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกันแหละครับ แต่ถ้าจะให้ผมบ่นไป มันก็เหมือนกับประกาศความไม่เอาไหนของคนรุ่นผม เข้าใจไหมหนู
เข้าใจค่ะ
ดีงั้นอธิบายไป
หนูเป็นเด็กสมัยนี้ของพี่พัชรี พี่พิษณุ พี่พรชัย และพี่พัชรี พี่พิษณุ พี่พรชัย ก็เป็นเด็กสมัยนี้ของพี่ประชา พี่ปวีนา พี่เป้าประสงค์ เช่นเดียวกันค่ะ พี่ประชา พี่ปวีนา พี่เป้าประสงค์ ก็เป็นเด็กสมัยนี้ของท่านผู้บริหาร ก่อนที่จะบ่นเด็กสมัยนี้ ต้องอย่าลืมนะคะว่าเด็กโตมาจากโลกที่ผู้ใหญ่สร้าง เพลงที่เขาฟัง หนังที่เขาดู ครูที่สอน รวมถึงสังคมที่เขาอยู่ ก็มาจากพี่ๆพวกผู้ใหญ่สมัยนี้ทั้งนั้นแหละค่ะ บ่นไปก็เข้าตัวเปล่าๆ ถ้าหากว่าอยากจะเปลี่ยนเด็กสมัยนี้ ก็ต้องเริ่มต้นจากที่พี่ๆเปิดใจ ยอมอดทนกับวิธีที่พี่ๆไม่คุ้นเคย เด็กๆก็อาจจะต้องอดทนกับวิธีที่ไม่ถูกใจบ้าง ปรับตัวเข้าหากัน แล้วเชื่อเถอะค่ะว่าเราจะได้อะไรใหม่ๆ ที่คุ้มค่ากับการลอง